สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้จะเป็นหัวข้อสุดท้ายแล้วนะคะ คือพื้นที่ปิดล้อมด้วยเส้นโค้งกับแกน x อยู่หน้า ห้าสิบเจ็ด แล้วลูก บทนิยามเมื่อ f เป็นฟังก์ชันต่อเนื่องบนช่วงปิด a b และ a เป็นพื้นที่ที่ปิดล้อมด้วยเส้นโค้งของ f จาก x เท่ากับ a ถึง x เท่ากับ b ข้อที่หนึ่ง ถ้า f(x) มากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ คือค่าของฟังก์ชันมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์นะคะสำหรับทุกค่าของ x ที่อยู่ในช่วงปิด a b แล้ว a จะเป็นพื้นที่เหนือแกน x และการหาพื้นที่ a หาได้จากสูตรคือ อินทิเกรตตั้งแต่ a ถึง b ของฟังก์ชัน f(x dx ค่ะ อันนี้คือรูปนะคะ นักเรียนพิจารณาจากรูป นี่คือกราฟของ y เท่ากับ f(x และเราจะอินทิเกรตหาพื้นที่ตรงนี้ค่ะ พื้นที่ a ตั้งแต่ a ถึง b ก็คือตรงนี้ ตั้งแต่ a ถึง b นะคะ ดังนั้นหัวข้อนี้ครูจะใช้โปรแกรม จี เอส พี มาใช้สอนให้นักเรียนเห็นภาพมากขึ้นนะคะ ว่าการอินทิเกรตพื้นที่มันจะเห็นภาพได้อย่างไร เรามาดูลักษณะกราฟค่ะ ยกตัวอย่างเช่น นี่คือฟังก์ชันหนึ่งฟังก์ชัน ก็คือฟังก์ชัน x กำลังสองลบ สอง x บวกสามนั่นเองนะคะ ดังนั้นเขาหาขอบเขตคือตั้งแต่ a เป็น หนึ่ง ถึง สี่ นี่คือการอินทิเกรตพื้นที่นะคะ โดยใช้โปรแกรมคำนวณได้เลย ดังนั้นอินทิเกรตของข้อนี้พื้นที่คือ สิบห้า นั่นเอง อันนี้คือนักเรียนมองเห็นภาพชัดเจนมากขึ้นนะคะ
ตัวอย่างที่หนึ่งจงหาพื้นที่ปิดล้อมด้วยเส้นโค้ง y เท่ากับ x กำลังสองลบ สี่ x บวกห้าและแกน x ข้อที่หนึ่งให้หาจาก x เท่ากับลบหนึ่งถึง x เท่ากับสอง อันดับแรกให้นักเรียนดิฟค่ะ ดิฟเสร็จแล้ว x กำลังสองได้ สอง x ลบสี่แล้วจับดิฟเท่ากับศูนย์ทีนี้เราก็ย้ายลบสี่มาเป็นสี่ได้ สอง x อันนี้สองคูณอยู่ย้ายมาเป็นหารได้ x x ได้สอง แทนค่า x เท่ากับสองในสมการ y ก็ x เป็นสอง สองกำลังสอง สี่คูณสองบวกห้า สอง สองเป็นสี่ สี่ สองเป็นแปด อันนี้ห้า สี่ลบแปดได้ลบสี่ ลบสี่บวกห้าได้หนึ่ง จุดนี้หมายความว่ายังไง จุดนี้การดิฟหนึ่งครั้งแล้วจับเท่ากับศูนย์มันหมายความว่าเราจะได้จุดต่ำสุดสัมพัทธ์นั่นเองนะคะ ซึ่งจุดนี้ก็จะกลายเป็นจุดต่ำสุดของพาราโบลา พาราโบลานี้ถ้าสัมประสิทธิ์ข้างหน้าเป็นบวกจะกลายเป็นพาราโบลาหงาย แต่ถ้าเกิดสัมประสิทธิ์ตรงนี้เลขยกกำลังสูงสุดเป็นลบ พาราโบลาจะคว่ำลง ทีนี้จุดประสงค์เราจะสนใจตรงนี้ค่ะลูก พื้นที่แรงเงา ตรงนี้เขาหาตั้งแต่ขอบเขตตั้งแต่ลบหนึ่งถึงสองเห็นไหมคะ ตามโจทย์ โจทย์ให้หาลบหนึ่งถึงสอง หลักการก็คือว่าเราก็จะอินทิเกรตหาพื้นที่ ซึ่งพื้นที่ตรงนี้คือค่าของ a นั่นเอง ทีนี้การแทนค่าเราอยากรู้ว่ากราฟคร่าวๆจะเป็นแบบไหน เราก็ต้องใช้วิธีการแทนค่าแบบนี้ค่ะ ถ้า x เป็นหนึ่ง x เป็นหนึ่ง y เป็นเท่าไหร่ก็แทนค่าลงไปก็ได้ x หนึ่ง y สอง ก็ x ห้า อันนี้ลองแทนดู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า x ห้า y เป็นสิบ นะคะ ถ้าเกิดอยากรู้ว่าตัดจุดแกน y ตรงไหนก็แทน x เป็นศูนย์ แสดงว่าถ้า x เป็นศูนย์เป็นศูนย์ y เป็นห้า ตัดจุดตรงนี้ ก็ตัด x ศูนย์ y ห้า คือจุดตรงนี้ ถัดไปเราจะหาพื้นที่ a a คือพื้นที่อินทิเกรตตั้งแต่ลบหนึ่งถึงสองของฟังก์ชันที่โจทย์กำหนดมาให้ ดังนั้นนักเรียนก็อินทิเกรตจาก x กำลังสองได้ x กำลังสามส่วนสาม สี่ x อินทิเกรตได้ สี่ x กำลังสองส่วนสอง สอง หนึ่ง สอง สอง ตัดได้สอง x กำลังสอง อันนี้บวก ห้า x ขอบเขตตั้งแต่ลบหนึ่งถึงสอง มาแทนที่ x ตรงไหนเป็น x ใส่ไปก่อน นี่ลบสองกำลังสามได้แปด อันนี้มีสองข้างหน้า สองกำลังสองได้สอง อันนี้ตัดไปแล้วข้างล่างไม่มี ห้าคูณสองเป็นสิบ แล้วเชื่อมด้วยลบเสมอ ถัดไป เอาลบหนึ่งไปแทนในตำแหน่ง x ลบหนึ่งกำลังสาม อันนี้ลบหนึ่งกำลังสอง อันนี้ได้ลบหนึ่ง ค่อยๆหาค่ามาทีละตัวนะคะ แปดส่วนสาม ลบสอง สองเป็นสี่ สี่ สองเป็นแปด ห้า สองเป็นสิบ ลบหนึ่งกำลังสามได้ลบหนึ่งส่วนสาม ลบหนึ่งกำลังสองได้หนึ่ง หนึ่งคูณสองได้สอง ข้างหน้ามีลบเป็นลบสอง ห้าคูณกับลบหนึ่งได้ลบห้า ต่อไปหาคอรนอ คอรนอตัวนี้ก็คือสาม ก็เอาสามขึ้นไปคูณ แปด สาม ยี่สิบสี่ สามคูณสิบเป็นสามสิบ คอรนอตัวนี้ก็เป็นสาม สาม สองเป็นหก สาม ห้า สิบห้า แปด ลบยี่สิบสี่ บวกสามสิบ ออกมาได้สิบสี่ส่วนสาม ติดลบหนึ่ง ติดลบหก เป็นลบเจ็ด ลบเจ็ด ลบกับสิบห้า เป็นลบยี่สิบสอง สังเกตว่าตัวนี้เชื่อมด้วยลบอยู่นะ ลบลบเลยกลายเป็นบวก บวกเสร็จแล้วก็จะกลายเป็นสิบสี่ส่วนสาม บวกยี่สิบสองส่วนสาม ออกมาได้สามสิบหกส่วนสาม ตัดตัดข้อนี้ตอบสิบสองค่ะ
ต่อไปนะคะ คุณครูจะใช้โปรแกรม จี เอส พี ในการตรวจสอบว่าสิ่งที่เราทำไปถูกไหม โดยใช้โปรแกรม จี เอส พี ตัวอย่างที่หนึ่ง จงหาพื้นที่ปิดล้อมด้วยเส้นโค้ง y เท่ากับ x กำลังสองลบ สี่ x บวก ห้า และแกน x จากลบหนึ่งถึง x เท่ากับสอง ขั้นแรกเขียนกราฟค่ะ
เป็น y เท่ากับ x ยกกำลังสองลบเปิดวงเล็บสี่คูณ x ปิดวงเล็บบวกห้า เราก็จะได้สมการแล้วซ่อนขีดก่อนนะคะ นักเรียนเลื่อนตัวนี้ลงมานิดนึง ตัวนี้คือกราฟพาราโบลาเห็นไหมสังเกตสัมประสิทธิ์ข้างหน้าเป็นบวกถูกไหมลูกดังนั้นมันก็เลยเป็นพาราโบลาหงาย ปานกลางทีนี้ ขั้นตอนถัดไปคือเขาอยาก integrate ตั้งแต่ x เป็นลบหนึ่งถึงสอง ดังนั้นกราฟลงจุด x เป็นลบหนึ่งถ้า x ลบหนึ่ง y ต้องเป็นศูนย์ กับ x เป็นสอง y ต้องเป็นศูนย์ วาดค่าออกมาหาพิกัด ได้ค่าออกมา ตัวนี้เป็นจุด e หาพิกัดออกมา อันนี้เป็นจุด f เห็นไหมคะ ก็จะได้เป็นลบหนึ่งกับสอง ทีนี้ปรับใหม่ใช้สมบัติปรับเป็นเต็มหน่วย สมบัติ ปรับเป็นเต็มหน่วย นี่คือจุด x เป็นลบหนึ่งกับสอง เขาต้องการหาพื้นที่ ทำไงจะได้พื้นที่นะคะ ในโปรแกรม จี เอส พี เราสามารถใช้คำนวณได้เลย แต่อันดับแรกเราต้องสร้างพารามิเตอร์ก่อน n เท่ากับหนึ่งร้อย เลขตัวนี้แล้วแต่นักเรียนยิ่งละเอียดมากเท่าไหร่ยิ่งดีนะคะ ค่ามันก็จะ ชัดเจนมากขึ้นนะคะ ทีนี้วิธีการคือนะคะ เครื่องมืออยู่ตรงนี้ค่ะ เครื่องมือกำหนดเอง Graphing Toolkit นะคะ เราจะใช้เมนูคือ Integrate with one โอเค คลิกที่ฟังก์ชัน คลิก Parameter แล้วเราก็ไล่จากจุด E ถึงจุด F ค่ะ จากที่เราหาพื้นที่เห็นไหมคะ นักเรียนสังเกตว่าค่า integrate ออกมาได้เท่ากันคือ สิบสอง นั่นเอง ครูก็จะปรับเป็นจำนวนเต็มหน่วย ดังนั้นค่า integrate ที่เราได้ก็คือ สิบสอง ก็จะตรงกับค่าคำนวณที่เราทำมาช่วงแรกนะคะ ตัวนี้เป็นโปรแกรม จี เอส พี ที่เอาไว้ตรวจสอบว่าเราทำเช็คคำตอบว่าเราทำถูกไหม สรุปอีกครั้งนะคะ ตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ ขั้นตอนแรกคือเขียนฟังก์ชัน เขียนกราฟ ได้กราฟออกมาแล้ว เป็นตัวนี้ ถัดไปเราก็สร้างพารามิเตอร์ n เท่ากับหนึ่งร้อยขึ้นมา แล้วเราก็ กำหนดจุด x เท่ากับลบหนึ่งถึงสอง x เท่ากับลบหนึ่งถึงสอง แล้วเราก็ใช้ เครื่องมือคือ graphing toolkit แล้วก็เลือก integrate which one นะคะ แล้วก็คลิกที่ ฟังก์ชัน parameter แล้วก็เอาเมาส์มาคลิกที่จุดที่เราต้องการ integrate ก็จะได้คำตอบเท่ากับที่เราคำนวณมือคือ สิบสอง นั่นเอง โปรแกรม จี เอส พี ก็จะเห็นภาพชัดเจนมากขึ้นค่ะ <laughs>